จากประกาศที่จะบังคับใช้ให้ประกันสุขภาพมีเงื่อนไข Copayment เราไม่ทำประกันสุขภาพจะดีกว่าไหม จริงๆ แล้วเงื่อนไข Copayment นะคะไม่ได้บังคับตั้งแต่การนอนโรงพยาบาลหรือเคลมครั้งแรกนะคะ เราจะต้องดูเป็นปีต่อปีว่าในปีนี้เราเข้าเงื่อนไขไหม แล้วปีถัดไปถึงจะบังคับใช้ให้เราจ่ายร่วม สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดังนั้นถ้าเราไม่ได้เจ็บป่วยบ่อย แล้วก็ไม่ได้เข้าเงื่อนไข เราก็สามารถเคลมได้ปกติตามวงเงินที่เราซื้อเลยค่ะ แล้วแบบไหนถึงจะเข้าเงื่อนไข Copayment ก็จะแบ่งออกเป็น สาม กรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่หนึ่งเลยก็คือการเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ ก็คือการที่เราเคลมสำหรับโรคที่ไม่รุนแรง หรือมีอาการที่ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล ทั้งปีน่ะจำนวนการเคลมมากกว่าหรือเท่ากับ สาม ครั้งต่อปี และอัตราการเคลมมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันสุขภาพ ในปีถัดไปเนี่ยจะต้องร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการรักษานะคะ แล้วเจ็บป่วยเล็กน้อยที่ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของอาการที่ไม่รุนแรง รักษาง่าย หายได้เอง พบได้บ่อย อย่างเช่นแบบเวียนหัว หรือว่าภูมิแพ้ไข้หวัดใหญ่ปวดหัวท้องเสีย เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเราเข้าโรงพยาบาลด้วยการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะ สาม ครั้ง แล้วเคลมรวมกันทั้งหมด หนึ่งแสน บาท แล้วเราจ่ายเบี้ยประกันต่อปีอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน อัตราการเคลมก็จะเท่ากับ สองร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้นะคะก็เท่ากับว่าเข้าเงื่อนไข copay นะ เพราะว่าเราเข้าเงื่อนไข admit สาม ครั้ง และอัตราการเคลมเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปถ้าเรานอนในโรงพยาบาลทุกๆการรักษาค่ะ เราจะต้องร่วมจ่ายเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทประกันจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กรณีที่สอง การเจ็บป่วยด้วยโรคทั่วไปสำหรับการเคลมโรคทั่วไปแต่ไม่นับรวมถึงการผ่าตัดใหญ่และโรคร้ายแรง อันนี้จำนวนการเคลมมากกว่าหรือเท่ากับ สาม ครั้งต่อปี และอัตราการเคลมมากกว่าหรือเท่ากับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันสุขภาพ อันนี้จะต้องร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการรักษาในปีถัดไป และกรณีที่สาม หากเข้าเงื่อนไขทั้งในกรณีที่หนึ่งและสอง ในปีถัดไปจะต้องร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการรักษาในปีถัดไป ถ้าเข้าเงื่อนไข Copayment แล้วจะมีผลทุกปีกรมธรรม์หรือไม่หรือแค่ปีกรมธรรม์เดียว สมมุติว่าในปีกรมธรรม์ สองห้าหกแปด เนี่ยเราเข้าเงื่อนไขกรณีที่หนึ่ง สอง หรือสาม ก็ตามเนี่ยในปีถัดไปก็คือปี สองห้าหกเก้า จะต้องร่วมจ่าย Copayment สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามกรณีที่เราเข้าเงื่อนไข Copayment และในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ จะเข้าเงื่อนไข Copayment หรือไม่ขึ้นอยู่กับอัตราการเคลมในปี สองห้าหกเก้า ว่าเข้าเงื่อนไขกรณีที่หนึ่ง สอง หรือสาม ไหม ถ้าสมมติว่าไม่เข้าดังนั้นในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็จะไม่มีเงื่อนไข Copay สามารถเคลมได้ปกติเลย สรุปนะคะ Copayment เนี่ยจะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์การเคลมที่ดีขึ้น โดยบริษัทจะพิจารณาทุกรอบปีกรมธรรม์ตามรายบุคคล สอบถามประกันสุขภาพทักด่วนเลยนะคะ